สวัสดีมิตรรักคอบอลทุกทุกท่านอยู่กับผมจ๊อชฟันธงเช่นเดิมนะครับซึ่งฟุตบอลในค่ำคืนวันจันทร์นี้ก็ค่อนข้างจะบางตาผมคัดมาห้าคู่ก็แต่ละคู่ก็น่าสนใจทั้งหมดเลยนะครับซึ่งสองคู่ที่น่าสนใจวันนี้ก็จะมีเลสเตอร์นะฮะจะไปเยือนกับเบอร์มิงแฮมแล้วก็สปอร์ติ้งลิสบอนจะทำบิ๊กแมตช์กับ เอฟ ซี ปอร์โต้เป็นลีกโปรตุเกสนะครับ แน่นอนครับก็ทั้งหมดทั้งห้าคู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็ติดตามรับชมกันได้เลยแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อๆไปนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับคู่แรกครับเราไปเริ่มกันที่ศึกเซกุนดาดิวิชั่นหรือว่าลาลีกาสเปนลีกสองนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่าง บี แอล บี นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลบายาโดลิดนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเอสตาดิโอเดลาเซรามิกาจะเตะกันในเวลาตีสองครึ่งนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับ บี แอล บี อยู่อันดับที่สิบแปดแข่งไปแล้วสิบเก้านัดชนะห้าเสมอห้าแพ้ไปเก้าเกมยิงได้ยี่สิบเอ็ดเสียไปยี่สิบเก้าประตูมีอยู่ยี่สิบคะแนนส่วนฝั่งเรอัลบายาโดลิดอยู่อันดับที่สองแข่งไปแล้วสิบเก้านัดชนะสิบเอ็ดเสมอสองแพ้ไปหกเกมยิงได้ยี่สิบห้าเสียไปยี่สิบเอ็ดประตูมีอยู่สามสิบห้าคะแนนครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกันสี่นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ บี แอล บี ครับเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งนัดแล้วก็เป็นฝั่งเรอัลบายาโดลิดเก็บชัยชนะไปได้สามนัดโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ บี แอล บี นะครับเปิดบ้านแพ้กับเรอัลบายาโดลิดไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์เมื่อปี สองพันสิบสองโนเลยเดียวนะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการ บี แอล บี นะครับเก็บชัยชนะไปได้สอง เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ บี แอล บี แพ้ให้กับอันบาเซเต้ไปด้วยสกอร์สองประตูศูนย์ผลกับการของ บี แอล บี ในรอบเกม บี แอล บี พาเงินไปที่สองเกมยกไปหนึ่งเกมพาลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งเรอัลบายาโดลิดฟอร์มห้านัดหลังสุดบายาโดลิดชนะไปสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บายาโดลิดนะครับเปิดบ้านเอาชนะอัมโมลาเบต้าไปได้ด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งผลกับการของบายาโดลิดในรอบห้าเกมบายาโดลิดผ่านเงินไปที่หนึ่งเกมยกไปหนึ่งเกมพาลบไปสามเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งในราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ฝั่งทีมเยือนอย่างบายาโดลิดต่ออยู่ที่ราคาปปนะครับราคาณตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่บายาโดลิดต่อที่ราคาปอถ้าเราไปลองฝั่ง บี แอล บี ราคาน้ำเจอที่ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด ถ้าเราไปต่อฝั่งบายาโดลิดราคาน้ำเจอที่ หนึ่งจุดเก้าสาม นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับถ้ามองถึงภาพรวมผลงานบนตารางคะแนนก็แน่นอนครับเป็นบายาโดลิดผลงานดูดีกว่าชัดเจนถึงแม้ว่าเกมเยือนของบายาโดลิดก็ไม่ค่อยจะสวยสักเท่าไหร่แต่ว่าเกมนี้ครับต้องมาเจอเกรดฟุตบอลอย่าง บี แอล บี ที่ผลงานช่วงหลังก็ถือว่าไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นะครับแต่ภาพรวมเนี่ยต้องยอมรับด้วยว่า บี แอล บี ครับผลงานฤดูกาลนี้ไม่ดีเลยณตอนนี้ บี แอล บี รั้งอันดับที่สิบแปดนะครับมีคะแนนต่างจากเรอัลบายาโดลิดอยู่ที่สิบห้าคะแนนซึ่งบายาโดลิดฤดูกาลนี้ทะยานขึ้นไปอยู่อันดับที่สองอย่างที่บอกครับผลงานภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าทั้งสองทีมไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ถ้าวัดผลกันที่ช่วงห้าเกมหลังสุดนี้แต่ถึงกระนั้นนะครับมาตรฐานของทั้งสองทีมผมมองว่าก็เป็นฝั่งทีมเยือนอย่างบายาโดลิดดูดีกว่าชัดเจนเกมนี้เป็นทีมเยือนอย่างบายาโดลิดบุกมาต่อที่ราคาปป ราคาก็ค่อนข้างจะแข็ง ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าฝั่ง บี แอล บี ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ช่วงหลังเริ่มกลับมามีฟอร์มเก่ง แต่ทีมอย่างบายาโดลิดผมมองว่ามีมาตรฐานที่ดีกว่า บี แอล บี บวกกับแรงจูงใจณตอนนี้นะครับบายาโดลิดก็ถือว่ายังคงลุ้นแชมป์ในศึกเซกุนด้าหรือว่าลาลิก้าสเปนสองนี้ จากราคาที่เปิดมาเกมนี้ผมอ่านว่าทีมเยือนอย่างบายาโดลิดจะบุกมาเก็บสามแต้มไปได้ ฉะนั้นคนนี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างเรอัลบายาโดลิดคาดว่าวันนี้บายาโดลิดมีดีพอที่จะบุกมาเก็บสามแต้มไปได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สองนะครับ ไปกันที่ศึกกัลโช่ เซเรียอาก็จะเป็นคู่ระหว่างอตาลันตาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซาแลร์นิตาน่านะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเจวิสสเตเดียมจะเตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับอตาลันตารั้งอันดับที่เก้าแข่งไปแล้วสิบห้านัดชนะเจ็ดเสมอสองแพ้ไปหกเกมยิงได้ยี่สิบสี่เสียไปสิบแปดประตูมีอยู่ยี่สิบสามคะแนนส่วนฝั่งซาแลร์นิตาน่าอยู่อันดับที่สิบจมบ๊วยของตารางนะครับแข่งไปแล้วสิบห้านัดชนะหนึ่งเสมอห้าแพ้ไปเก้าเกมยิงได้สิบเอ็ดเสียไปสามสิบประตูมีอยู่แปดคะแนนครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับอตาลันต้าเก็บชัยชนะไปได้สองนัดเสมอกันสองนัดแล้วก็เป็นฝั่งซาแลร์นิตาน่าเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งนัดฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับอตาลันต้าเก็บชัยชนะไปได้สองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อตาลันต้าบุกไปเอาชนะลาโคเชสโซวาไปได้ด้วยสกอร์สี่ประตูศูนย์ผลประกอบการของอตาลันต้าในรอบเกมอตาลันต้าผ่านเงินไปที่สองเกมพารุไปสามเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ส่วนฝั่งซาแลร์นิตาน่าฟอร์มห้านัดหลังสุดซาแลร์ชนะไปหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสามเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ซาแลร์นิตาน่านะฮะเปิดบ้านแพ้กับโบโลญญาไปด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งผลประกอบการของซาแลร์นิตาน่าซาแลร์นิตาน่าผ่านเงินไปที่สองเกมพาลบไปสามเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเดี๋ยวราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างอตาลันตาต่อที่ราคาลูกครึ่งราคาหน้าตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่อตาลันตาเจ้าบ้านต่อที่ราคาลูกครึ่งถ้าเราไปต่อฝั่งอตาลันตาราคาน้ำเจอที่ หนึ่งจุดเก้าสอง ถ้าเราไปลองฝั่งซาแลร์นิตาน่าราคาน้ำเจอที่ หนึ่งจุดเก้าแปด ก็ซึ่งคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนแตกต่างกันอย่างชัดเจนอตาลันตาทะยานรั้งอันดับที่เก้ามีอยู่ ยี่สิบสาม คะแนนจากการลงไปสิบห้านัด อ่าส่วนทางกับฝั่งซาแลร์นิตาน่าที่จมบ๊วยของตารางนะครับซาแลร์นิตาน่าเก็บมาได้เพียง แปด คะแนนจาก สิบห้า เกมซาแลนะครับสามารถเก็บชัยชนะได้เพียงแค่เกมเดียวเสมอไป ห้า เกมแล้วก็แพ้ไปถึง เก้า เกม เกมรับของซาแลจาก สิบห้า เกมเสียประตูไปถึง สามสิบ ลูกเรียกได้ว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยเกมรับของซาแลร์นิตาน่าก็เสียนัดละสองประตูทีเดียวนะครับถึงแม้ว่า head to head เนี่ยอตาลันตาจะไม่ได้ข่มสักเท่าไหร่แต่ผลงานภาพรวมที่ผ่านมาช่วงหลังถือว่าอตาลันตาเริ่มกลับมามีฟอร์มเก่งอีกครั้งหลังจากที่อตาลันตาชนะมาสองเกมติดต่อกันเป็นการเอาชนะเอซีมิลานกับเป็นการเอาชนะลาโคเชโตวานะครับส่วนฝั่งซาแลร์นิตาน่าสองเกมหลังสุดก็แพ้มาสองเกมติดต่อกันเป็นการแพ้กับฟิออกับการแพ้ให้กับโบโลญญาเช่นครับจากภาพรวมและเรทราคาที่เปิดมาในวันนี้ผมอ่านว่าเจ้าบ้านอย่างอตาลันตาที่ต่อราคาลูกครึ่งเกมนี้นะอตาลันตาต้องมาเจอกับทีมที่อยู่บ๊วยของตารางผมอ่านว่าอตาลันตาจะเก็บสามแต้มในบ้านนี้ไปได้อย่างไม่ยากแต่จากกำแพงที่ตั้งไว้เป็นอตาลันตาต่อที่ราคาลูกครึ่งนะครับทีนี้ต้องรู้กันหน่อยว่าวันนี้อตาลันตาจะยิงเกินเรทราคาที่ต่อรองหรือเปล่าแต่อย่างที่บอกครับด้วยผลงานที่ย่ำแย่ของซาแลร์นิตาน่าเกมนี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างอตาลันตาคาดว่าวันนี้อตาลันตาจะยิงเกินเรทราคาที่ต่อรองฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ สาม นะครับ ข้ามไปกันในศึก อี เอฟ แอล Championship อังกฤษก็จะเป็นคู่ระหว่างเบอร์มิงแฮมซิตี้ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเซนต์แอนดรูสเตเดียมจะเตะกันในเวลาตีสามตรงนะครับ เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง สอง ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านครับเบอร์มิงแฮมครับอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด แข่งไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด นัด ชนะ เจ็ดเสมอห้า แพ้ไป เก้า เกม ยิงได้ ยี่สิบสี่ เสียไป ยี่สิบเก้า ประตูมีอยู่ ยี่สิบหก คะแนน ส่วนฝั่งเลสเตอร์รั้งอันดับที่ หนึ่งนำจ่าฝูงตอนนี้แข่งไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด นัด ชนะ สิบเจ็ด เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สาม เกม ยิงได้ สี่สิบเอ็ด เสียไป สิบสี่ ประตูมีอยู่ ห้าสิบสอง คะแนนนะครับ สถิติ head to head ครับผลงานที่เคยเจอกันก็ไม่น่าเชื่อนะเป็นเลสเตอร์ซิตี้เอาชนะเหนือเบอร์มิงแฮมได้ทั้ง ห้า เกมรวดใน ห้า เกมหลังสุดนี้เลยนะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา ห้า นัดหลังสุดในทุกรายการเบอร์มิงแฮมเก็บชัยชนะไปได้สองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไป สอง เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เบอร์มิงแฮมนะฮะบุกไปเอาชนะคาร์ดิฟมาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ผลประกอบการของเบอร์มิงแฮมในรอบห้าเกมเบอร์มิงแฮมพาทำเงินไปที่ สอง เกมพาลบไป สาม เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ส่วนฝั่งเลสเตอร์ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดเลสเตอร์ชนะไป สี่ แล้วก็เสมอไปในเกมโดยที่ในรอบ ห้า เกมหลังสุดนี้เลสเตอร์ซิตี้ก็ไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเอาชนะมิลวอลไปได้ด้วยสกอร์สามประตูสองผลประกอบการของเลสเตอร์ในรอบห้าเกมเลสเตอร์พาทำเงินไปที่ สาม เกมพาลบไป สอง เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งในราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ฝั่งทีมเยือนอย่างเลสเตอร์ต่อที่ราคา หนึ่ง ลูก ราคาณตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่เลสเตอร์ทีมเยือนต่อที่ราคา หนึ่ง ลูก ถ้าเราไปต่อฝั่งเลสเตอร์ราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ศูนย์ ถ้าเราไปลองฝั่งเบอร์มิงแฮมเจ้าบ้านราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ นะครับก็ซึ่งคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผลงานแตกต่างกันอย่างลิบลับเบอร์มิงแฮมครับก็ถือว่าผลงานฤดูกาลนี้ไม่ดีนะเก็บได้ ยี่สิบหก คะแนนจากการลงเล่นไป ยี่สิบเอ็ด นัดนะฮะ ส่วนทางกับเลสเตอร์ที่เก็บได้ ห้าสิบสอง คะแนนจากการลงเล่นไป ยี่สิบเอ็ด นัด ในรอบ ยี่สิบเอ็ด เกมนี้เนี่ยเลสเตอร์นะสามารถเก็บชัยชนะได้ถึง สิบเจ็ด เกม แล้วก็มีเกมแพ้ไปเพียงแค่ สาม เกมนะฮะ เกมรุกของเลสเตอร์สามารถกดประตูใส่คู่แข่งไปถึง สี่สิบเอ็ด ลูก แล้วก็เสียไปเพียงแค่ สิบสี่ ประตู เรียกได้ว่าเลสเตอร์ซิตี้ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่โชว์ผลงานได้อย่างไฉไลในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลนี้ บวกกับ head to head ครับคู่นี้เจอกันทีไรก็จะเป็นเลสเตอร์เก็บชัยชนะได้อย่างสม่ำเสมอแล้วก็ฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาถือว่าฟอร์มการเล่นก็เลสเตอร์ฟอร์มจัดจ้านเป็นอย่างมากในรอบเกมครับเลสเตอร์สามารถเก็บชัยชนะได้ถึง สี่ เกม ส่วนทางกับฝั่งเบอร์มิงแฮมที่เก็บชัยชนะได้ สอง เกม ถึงแม้ว่าเกมล่าสุดเบอร์มิงแฮมก็เก็บชัยชนะมาได้แต่ภาพรวมเนี่ยเลสเตอร์ดูดีกว่าชัดเจนใช่ไหมครับจากราคาที่เปิดมาในวันนี้เป็นเลสเตอร์ต่อที่ราคา หนึ่ง ลูก จากราคาที่เปิดมาก็พอสมน้ำสมเนื้อเนื่องจากเลสเตอร์ชั่วโมงนี้ก็ถือว่าฟอร์มร้อนแรงเป็นอย่างมากฉะนั้นถ้าจะเลือกทำกำไรจากคู่นี้จากราคาที่เลสเตอร์ต่อที่ หนึ่ง ลูกคู่นี้ผมขอเลือกไปลุ้นต่อเลสเตอร์ดีกว่า อย่างที่บอกครับเกมรับของเลสเตอร์ก็เหนียวแน่นนะ เกมรุกก็หวังผลได้ คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ถ้าเราเลือกเชียร์เลสเตอร์ซิตี้ในวันนี้นะครับเราก็จะมีลุ้นสองอย่าง ไม่รอลุ้นเจ้าก็รอลุ้นเจ๊ยฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สี่นะครับไปกันที่ศึกลาลีกาสเปนกันบ้างนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างคิโรนาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาราเบสนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามมูนิซิปัลเดอมอนเตเดวีจะเตะกันในเวลาตีสามตรงนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับคิโรนาอยู่อันดับที่หนึ่งนำจ่าฝูงอยู่ตอนนี้นะครับแข่งไปแล้วสิบหกนัดชนะสิบสามเสมอสองแพ้ไปหนึ่งเกมยิงได้สามสิบแปดเสียไปยี่สิบประตูมีอยู่สี่สิบเอ็ดคะแนนส่วนฝั่งอาราเบสครับรั้งอันดับที่สิบสามแข่งไปแล้วสิบหกนัดชนะสี่เสมอสี่แพ้ไปแปดเกมยิงได้สิบสี่เสียไปยี่สิบประตูมีอยู่สิบหกคะแนนครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการครับคิโรนาเก็บชัยชนะไปได้สองนัดเสมอกันสองนัดแล้วก็เป็นฝั่งอาราเบสครับเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งนัดฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการครับคิโรนาเก็บชัยชนะไปได้สี่แล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมโดยที่ในรอบห้าเกมหลังสุดนี้คิโรนาไม่เคยแพ้ใครเลยเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่คิโรนานะฮะบุกไปเอาชนะบาร์เซโลนามาได้ด้วยสกอร์สี่ประตูสองผลกับการของคิโรนาในรอบเกมคิโรนาพาทำเงินไปที่สี่เกมพาลบไปหนึ่งเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนฝั่งอาราเบสฟอร์มห้านัดหลังสุดอาราเบสชนะไปสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อาราเบสครับเปิดบ้านแพ้กับลาสปามัสไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ผลกับการของอาราเบสในรอบเกมอาราเบสพาทำเงินไปที่สามเกมพาลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งในราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านคิโรนาต่อที่ราคาหนึ่งลูกราคาณตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่เจ้าบ้านคิโรนาต่อที่ราคาหนึ่งลูกถ้าเราไปต่อฝั่งคิโรนาราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสอง ถ้าเราไปลองฝั่งอาราเบสราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าแปด ก็ซึ่งคู่นี้ก็เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมถ้ามองถึงชื่อชั้นก็ต้องยอมรับเลยว่าถ้าเทียบชื่อชั้นเนี่ยทั้งสองทีมไม่ต่างกันนะแต่ผลงานของคิโรนาฤดูกาลนี้เรียกได้ว่าโหดสัตว์รัสเซียจริงคิโรนาครับสามารถไปสู้กับบรรดาทีมแกร่งๆทีมใหญ่ๆอย่างเรอัลมาดริดอย่างบาร์เซโลนาได้อย่างสนุกและตอนนี้คิโรนาก็นำจ่าฝูงลาลิก้าสเปนเรียกได้ว่าคิโรนาฤดูกาลนี้ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์อย่างมากจากสิบหกเกมของคิโรนาที่เล่นลาลิก้าสเปนไปนะคิโรนาสามารถเก็บชัยชนะได้ถึงสิบสามเกมมีเสมอสองเกมแล้วก็แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวนะเกมรุกของคิโรนายิงประตูใส่คู่แข่งไปถึงสามสิบแปดลูกแล้วก็เสียไปเพียงแค่ยี่สิบลูกทำได้ สี่สิบเอ็ด คะแนน ส่วนฝั่งอาราเบสก็ผลงานค่อนข้างจะทรงๆอยู่ตรงกลางตารางนะครับอาราเบสนะฮะเก็บได้สิบหกคะแนนจากการลงเล่นแปดสิบหกนัดก็เรียกได้ว่าค่าเฉลี่ยของอาราเบสก็จากสิบหกเกมเนี่ยเก็บได้นัดละหนึ่งแต้มเพียงเท่านั้นบวกกับการเล่นในบ้านของคิโรนาฤดูกาลนี้นะครับจากแปดเกมนะคิโรนาสามารถชนะได้ถึงหกเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมยิงได้สิบแปดแล้วก็เสียไปเพียงสิบประตูจากการเล่นในบ้านถือว่าผลงานการเล่นในบ้านก็โหดจริงๆส่วนฝั่งอาราเบสผลงานการเล่นเกมเยือนจากแปดเกมนะฮะไม่เคยเอาชนะใครในเกมเยือนได้เลยเสมอไปสามแล้วก็แพ้ไปถึงห้าเกมนะยิงได้สี่แล้วก็เสียไปถึงสิบลูกฉะนั้นผลงานเกมเหย้าเกมเยือนของทั้งสองทีมก็สวนทางกันไปอย่างมากถึงแม้ว่า head to head ทั้งสองทีมจะไม่ต่างกันสักเท่าไหร่แต่ว่าฟอร์มการเล่นก็อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะคิโรน่าอย่างที่ทราบนะครับห้าเกมสุดไม่เคยแพ้ใครนะครับซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่คิโรน่านะทำผลงานยอดเยี่ยมเป็นเกมที่คิโรน่าบุกไปเอาชนะยอดทีมอย่างบาร์เซโลนาได้ถึงสี่ประตูสองเรียกได้ว่าคิโรน่าณช่วงนี้ก็กำลังมั่นใจเลยทีเดียวส่วนทางกับฝั่งอาราเบสที่ผลงานค่อนข้างจะ ลุ่มๆดอนๆนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเลือกทำกำไรจากคู่นี้จากภาพรวมและเรทราคาที่เปิดมาเป็นคิโรนาต่อที่ราคาหนึ่งลูกราคาหนึ่งลูกณตรงนี้ผมมองว่าไม่ได้แรงเลยสำหรับเกมนี้นะซึ่งแน่นอนครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างคิโรนาถ้าเราเลือกเชียร์คิโรนาในวันนี้เราก็จะได้ลุ้นสองอย่างนะไม่รอลุ้นเจ้าก็รอลุ้นเจ๊ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ห้านะครับปิดท้ายกันที่บิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนในวันนี้ก็จะเป็นลีกโปรตุเกสนะครับจะเป็นคู่ระหว่างสปอร์ติ้งลิสบอนจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เอฟ ซี ปอร์โตนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเอสตาดิโอโจเซ่อันวาลาสจะเตะกันในเวลาตีสามสิบห้านาทีนะครับ เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับลิสบอนครับอยู่อันดับที่หนึ่งนำจากฝูงยกนี้แข่งไปแล้วสิบสามนัดชนะสิบเสมอหนึ่งแพ้ไปสองเกมยิงได้ยี่สิบแปดเสียไปสิบห้าประตูมีอยู่สามสิบเอ็ดคะแนนส่วนฝั่งปอร์โต้ครับรั้งอันดับที่สองแข่งไปแล้วสิบสามนัดชนะสิบเสมอหนึ่งแพ้ไปสองเกมยิงได้ยี่สิบเอ็ดเสียไปเก้าประตูมีอยู่สามสิบเอ็ดคะแนนเท่ากันนะครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการก็ไม่น่าเชื่อนะในรอบห้าเกมหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันนะครับเป็น เอฟ ซี ปอร์โต้เอาชนะเหนือสปอร์ติ้งลิสบอนได้ทั้งห้าเกมเลยนะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการสปอร์ติ้งลิสบอนเก็บชัยชนะไปได้สามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ลิสบอนนะครับเปิดบ้านเอาชนะสมการ์ดมาด้วยสกอร์สามต่อศูนย์ผลกับการของลิสบอนในรอบห้าเกมลิสบอนพานำเงินไปที่สี่เกมพาลบไปหนึ่งเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งปอร์โต้ฟอร์มห้านัดหลังสุดปอร์โต้ชนะไปสามแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ปอร์โต้นะเปิดบ้านเอาชนะชักตาโดเนตไปได้ด้วยสกอร์ห้าประตูสามผลประกอบการของปอร์โต้ในรอบห้าเกมปอร์โต้พานำเงินไปที่สามเกมยกไปหนึ่งเกมพาลบไปหนึ่งเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนต่อที่ราคาปอปอนะครับราคาณตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่เจ้าบ้านลิสบอนต่อที่ราคาปอปอถ้าเราไปต่อฝั่งลิสบอนราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสอง ถ้าเราไปลองฝั่งปอร์โต้ราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าแปด นะครับก็ซึ่งคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนก็ถือว่าสูสีกันเป็นอย่างมากทั้งสองทีมมีอยู่สามสิบเอ็ดคะแนนจากการลงเล่นไปทั้งหมดสิบสามนัดทั้งสองทีมนะครับยังคงเป็นทีมที่มีมาตรฐานสูงในลีกโปรตุเกส และฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาก็ถือว่าทั้งสองทีมอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีทั้งคู่ลิสบอนครับสามารถเก็บชัยชนะได้สามเกมจากห้าเกมหลังสุดเช่นเดียวกับปอร์โต้สามารถเก็บชัยชนะได้สามเกมจากห้าเกมหลังสุดแต่ว่าที่แตกต่างกันเป็นอย่างมากก็จะเป็น head to head ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสถิติที่น่าตกใจเป็นอย่างมากเนื่องจากสปอร์ติ้งลิสบอนเจอกับปอร์โต้ทีไรนะลิสบอนไม่เคยเอาชนะปอร์โต้เลยแล้วก็เป็นการแพ้ปอร์โต้ไปถึงห้าเกมถ้าวัดผลที่ห้าเกมหลังสุดถ้าย้อนไปไกลถึงสิบเกมนะครับสถิติ head to head นะสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับสามารถเก็บชัยชนะเหนือปอร์โต้ได้เพียงแค่ครั้งเดียวแล้วก็เสมอกันไปสี่ครั้งนั่นบ่งบอกว่าลิสบอนก็คล้ายๆกับบอลแพ้ทางจริงๆนะครับซึ่งจากภาพรวมและเรทราคาที่เปิดมาวันนี้เป็นสปอร์ติ้งลิสบอนต่อที่ราคาปอนะส่วนตัวผมก็มองว่าด้วยความที่ทั้งสองทีมสูสีกันเป็นอย่างมากแต่ถึงกันนะครับผมมองว่าปอร์โต้ก็ยังมีดีพอนะที่สามารถจะบุกมายันเสมอได้ฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ เอฟ ซี ปอร์โต้จะบุกมาแชร์หนึ่งแต้มไปได้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้ทั้ง ห้า คู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร เพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษหรือว่าคู่ไหนมันน่ากดสวนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและทั้งหมด ห้า คู่ในวันนี้ ผมจะสรุปสั้นๆ อีกหนึ่งรอบ คู่แรกครับ บี แอล บี กับเรอัลบายาโดลิดคู่นี้เรทเปิดมาเป็นบายาโดลิดต่อที่ราคาปอคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่บายาโดลิดคู่ที่สองครับอตาลันตากับซาแลร์นิตาน่าคู่นี้เรทเปิดมาเป็นอตาลันตาต่อที่ราคาลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่อตาลันตาคู่ที่สามครับเบอร์มิงแฮมกับเลสเตอร์คู่นี้เรทเปิดมาเป็นเลสเตอร์ต่อที่ราคาหนึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เลสเตอร์คู่ที่สี่คิโรนากับอลาเบสคู่นี้เรทเปิดมาเป็นคิโรนาต่อที่ราคาหนึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่คิโรนาและคู่ที่ห้าสปอร์ติ้งลิสบอนกับ เอฟ ซี ปอร์โต้คู่นี้เรทเปิดมาเป็นสปอร์ติ้งลิสบอนเจ้าบ้านต่อที่ราคาปปคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่ปอร์โต้ กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไป อีกหนึ่งช่องทางที่ไลน์นะครับ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าที่ คิว อาร์ Code สามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ วี วี ไอ พี กันได้นะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่าน ถ้าหากว่าชอบก็จัดไป ถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจอร์จก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ใน อี พี หน้า ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย สวัสดีครับ